คุณเคยซื้ออะไรเพื่อทำให้คนอื่นประทับใจไหมครับ ทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้ไปเพื่อพยายามให้ดูรวย มันคือเงินที่ไม่สามารถทำงานเพื่อทำให้คุณรวยจริง ๆ ได้ และมันก็มีสำนวนหนึ่งครับ เขาเรียกว่าปู้ลู่ป๋าย เป็นสำนวนจีนที่แปลว่า อย่าเปิดเผยความมั่งคั่งของคุณออกมา ให้คนอื่นเห็นชัดจนเกินไป ในขณะที่คนไทยเนี่ยนิยมอวดความร่ำรวยโดยรถสปอร์ตหรือเสื้อผ้าแบรนด์เนม แต่คนจีนครับกลับเดินบนเส้นทางที่แตกต่างออกไป พวกเขาสะสมความมั่งคั่งแบบเงียบๆ โดยไม่ต้องโอ้อวด ลองนึกถึงคนจีนในไทยที่ประสบความสำเร็จอย่างเครือเจริญโภคภัณฑ์ดูครับ อย่างคุณธนินท์เจียรวนนท์เนี่ยประธานอาวุโสของเครือ ซี พี ที่มีทรัพย์สินมูลค่ามากกว่า หมื่น ล้านดอลลาร์ ก็ยังคงใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่มีการโอ้อวดใดๆ เขามุ่งเน้นไปที่การสร้างการลงทุนระยะยาวที่ทบต้นตลอดเวลา ในขณะที่คนอื่นเนี่ยจะฟุ่มเฟือยไปกับสิ่งของต่างๆ ที่จะเสื่อมค่าลงตามกาลเวลา โดยหลักการข้อนี้ครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย ก่อนที่คุณจะซื้อของชิ้นต่อไปนะครับ ให้ถามตัวเองด้วยคำถามสั้นๆครับว่าเราซื้อสิ่งนี้เพราะเราต้องการมันจริง ๆ หรือว่าเราต้องการให้คนอื่นเห็นว่าเรามี มันไม่ใช่เรื่องของการอดออมแบบขี้งกนะครับ แต่เป็นเรื่องของการสร้างความรวยที่แท้จริงมากกว่าการจะอวดรวย และนี่แหละครับ ไม่ต้องแสดงให้โลกเห็นว่าเรารวย แต่ให้ผลลัพธ์พูดแทนตัวเราเองแบบเงียบๆ